สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามติดข่าวที่หลายคนสนใจกันมากนะครับ
ค่ะ
เรื่องความคืบหน้าล่าสุดของโครงการคนละครึ่ง plus นะครับ ที่มีข่าวว่าจะกลับมาแน่
ใช่ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ
ๆ ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากประกาศของกระทรวงการคลังเลยนะครับ สดๆ ร้อนๆ เมื่อ 25 กันยาที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
เราจะมาสรุปให้ฟังกันแบบชัดๆ เลย ว่าตอนนี้มีอะไรที่ยืนยันแล้วบ้าง
ค่ะ ก็เป็นข่าวที่น่าจับตาจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะการยืนยันจากท่านรัฐมนตรีคลังคนใหม่เลย
ใช่ครับ
ประกาศตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งเลยค่ะ
นั่นแหละครับ ประเด็นแรกเลยคือท่านรัฐมนตรีคลังคนใหม่ คุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศเนี่ยยืนยันแล้วชัดเจน
ค่ะ
ว่าคนละครึ่ง plus กลับมาแน่ๆ
อืม
ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่เรียกว่า Quick Big Win ของรัฐบาลเขานะครับ
ค่ะ ที่เน้นกระตุ้นเศรษฐกิจเร็ว
ใช่ครับ เน้นเห็นผลเร็ว
ๆ แล้วการที่ท่านประกาศทันทีหลังเข้ารับตำแหน่งเลยเนี่ย ก็เหมือนส่งสัญญาณชัดเจนนะคะ
ครับผม ว่าตั้งใจจะผลักดันเรื่องนี้จริง
พอรู้ว่ามาแน่ ๆ คำถามยอดฮิตเลยคือ แล้วจะมาเมื่อไหร่ อันนี้สำคัญมาก
ๆ ครับ เรื่องไทม์ไลน์
ค่ะ
ครับ มีข้อมูลชัดเจนแค่ไหนครับเรื่องนี้
คือตามข้อมูลที่ออกมานะคะ เขามีแผนจะเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม
ครับครม
ค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคม2568 นี้ค่ะ
ก็คืออีกไม่นานนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
และทีนี้พอครมอนุมัติแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นไงครับ
ทางท่านปลัดกระทรวงการคลังท่านให้ข้อมูลไว้ว่า พอครมไฟเขียวปุ๊บ ก็คาดว่าจะเปิดให้ประชาชนร้านค้าลงทะเบียนได้เลย
อ๋อ ลงทะเบียน
ค่ะ ในสัปดาห์ถัดไปเลย
เร็วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ส่วนจะเริ่มใช้จ่ายได้เมื่อไหร่ อันนี้น่าสนใจ
ครับ
อาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนตุลาเลย หรือถ้าไม่ทันจริง ๆ นะคะ ก็อาจจะขยับไปเป็นช่วงพฤศจิกาธันวา 2568
อืม ก็คือมีกรอบเวลาคร่าวๆ แล้วปลายตุลาหรือพฤศจิกาธันวา
ประมาณนั้นค่ะ
ทีนี้ครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากคือได้ยินว่าการกลับมาครั้งนี้ รูปแบบอาจจะไม่เหมือนเดิมซะทีเดียว
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงการปรับรูปแบบใหม่เหมือนกัน
ครับ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าอาจจะให้สิทธิประโยชน์ที่ดีกว่าเดิม
อ๋อ ดีกว่าเดิม
ค่ะ กับประชาชนที่อยู่ในระบบภาษีอยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้น่าสนใจเป็นเหมือนแรงจูงใจ
ค่ะ คล้ายๆแบบนั้นค่ะ ให้คนเข้าสู่ระบบมากขึ้น
ก็นับว่าเป็นการปรับปรุงที่น่าสนใจนะครับ มีการเชื่อมโยงกับเรื่องภาษีด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ว่ารายละเอียดเหรอครับว่าสิทธิ์ที่ดีกว่านี่คืออะไร หรือว่าวงเงินเท่าไหร่ รูปแบบการใช้จ่ายเป็นยังไง อันนี้ยังต้องรอใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทั้งท่านปลัดก็บอกนะคะว่ารายละเอียดพวกนี้ทั้งเรื่องวงเงิน รูปแบบการใช้ที่ชัดเจนเนี่ย
ครับ
คือต้องรอหารือกันอีกที หลังจากที่โครงการได้รับอนุมัติจากครมเรียบร้อยแล้ว
ก็คือต้องรอครมเคาะก่อน แล้วค่อยมีรายละเอียดตามมา
ใช่ค่ะ ถึงจะมีความชัดเจนออกมา
ครับผม อีกเรื่องหนึ่งที่คนอาจจะสงสัยเหมือนกัน คือเรื่องงบประมาณ โครงการใหญ่แบบนี้ต้องใช้เงินเยอะแน่ ๆ
ค่ะ
อันนี้ต้องใช้งบใหม่เพิ่มหรือว่ายังไงครับ
เรื่องนี้ทางท่านปลัดก็ยืนยันชัดเจนค่ะ
ครับ
ว่าจะใช้งบประมาณเดิมที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ งบเดิม
ค่ะ
ไม่ต้องตั้งงบใหม่เลย
แล้วก็ได้มีการคุยกับท่านรัฐมนตรีคลังนอกรอบแล้วด้วย
ครับ
ยืนยันว่ามีความพร้อมเต็มที่ค่ะในการเดินหน้าโครงการนี้
โอเค งั้นถ้าสรุปจากข้อมูลที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือคนละครึ่ง plus กลับมาแน่ๆ
ค่ะ แน่นอน
เตรียมเข้าครมกลางเดือนตุลาคมนี้ ถ้าผ่านฉลุยก็อาจจะได้ลงทะเบียนกันในสัปดาห์ถัดไปเลย
ค่ะ
แล้วก็เริ่มใช้จ่ายได้เร็วสุดคือปลายตุลาหรืออาจจะเป็นพฤศจิกา
ใช่ค่ะ
จุดที่น่าจับตาเป็นพิเศษคือเงื่อนไขใหม่ ที่อาจจะให้สิทธิ์คนที่อยู่ในระบบภาษีดีกว่าเดิม
ประเด็นนี้ต้องรอติดตาม
ครับ แต่รายละเอียดเรื่องวงเงินวิธีการใช้ อันนี้ยังต้องรอความชัดเจนหลังครมอนุมัติอีกที
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่เรามีนะคะณวันที่ 25 กันยายน 2568
ครับ
สิ่งที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยก็คือรายละเอียดของคำว่าสิทธิประโยชน์ที่ดีกว่านี้แหละค่ะ
ใช่เลยครับ
สำหรับคนที่อยู่ในระบบภาษีว่าสุดท้ายแล้วรูปแบบจะออกมาเป็นยังไง เงื่อนไขเป็นแบบไหน
ครับ
ซึ่งก็คงต้องรอฟังผลการประชุมครม.แล้วก็รอประกาศอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม